คลิป ไม่ใช่คลิปสิเขาเรียกอะไรนะ ไอเทนอ่า
เสื้อผีเสื้อ
เสื้อผีเสื้อ สีอะไรสีฟ้าปะใช่ไหม
ผมตาบอดสี
<laughs> โอเค ถามว่าตาวัดสีไอเวรเนี่ย <laughs> ไปเริ่มจากไอฮอตเลยดีกว่า เริ่มจากใครนะเมื่อกี้
เริ่มจากพี่หนุ่ม
อะไร
ผีเสื้อไงเดี๋ยววันนี้วันนี้เราจะได้ทุกคนคนละคนละหนึ่งภาพ
เอาเป็นคลิปเลยเหรอ อ่าได้ อ่าอย่างพี่หนุ่มก่อนเลย
เดี๋ยวดิถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปเอามาตรง
พี่หนุ่มถือกล้องอย่างนี้เออ อ่ะ แอป Beauty Cam นะคะหาดาเสร็จปุ๊บ มาที่ AI แต่งตัวตรงนี้เลย กดเข้าไปปุ๊บ อุ๊ย <laughs> รูปเสี่ยวเต็มเลย
เฮ้ย อะไรวะ
มาเราก็จะเลือกรูปที่อยากใช้ เห็นไหมเสร็จปุ๊บมันก็จะมีชุดให้เลือก อยากจะเป็นผีเสื้อหรอหรืออยากจะเป็นนักเรียนเมกัน บางคนอยากใส่เดรสก็อกสีฟ้า
เอามันต้องผีเสื้อเรียมจะได้เหมือนกันทุกคน
อ่า ผีเสื้อจัดไป รอ AI generate แป๊บหนึ่ง
ก็น่ารักดีนะ
พี่หนุ่มเมื่อกี้ไม่ได้ล้วง
ทำไมแขนกลาง
เมื่อกี้เมื่อกี้ยื่นแขนทำไมมันหดเข้ามา
กระเป๋าไม่ใช่หรอ เมื่อกี้พี่หนุ่มไม่ได้ล้วงกระเป๋า <laughs> ที่กูพีคคือประตูข้างหลังเว้ย มึงดูตรงนี้นะ
ๆเออ มันทำดี
ปัง ปัง
ก็ไม่ได้
อ๋อก็ไม่มากขนาดนั้นหรอกเออ
ทำดีอะไรเออก็ไม่ได้มากนะมัน
ถือว่าทำได้ดีเลยนะเนี่ยโอ้โห
ดีดี
save ไปเลยดีกว่า
เอาต่อไปของใคร
ต่อเลยใช่ปะ อุ้ยฮอนหน้าตาน่ากลัวมากอ่ามาเสร็จปุ๊บไอฮอตเป็นผีเสื้อเหมือนกันใช่ปะ
มันกระเทยเกินอ่ะทำมันไม่เปลี่ยนเราให้เป็นผู้หญิงนะ แต่มันเปลี่ยนเราให้เป็นผู้ชายที่ใส่ชุด
และมีนม
ผีเสื้อ
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ย มันเป็นเป็นเสื้อให้ได้ไงอ่ะ
ผีเสื้อสีดำ เอ้า
อ้าวหล่อเลย
มันไม่ถอด
หล่ออยู่คนเดียวเลย
แล้วไปใส่โปโลให้ด้วยนะ แต่คอกลม
เจสัน stand up ดิ
What's up?
stand up
เฮ้ย มันไม่เต็มตัว มาทาง นี้ มาทางนี้
ไม่ไม่แตน เนี่ย
do like this
I can do it.
yes okay wait wait wait
ไม่ใช่อยากอยากเล่นกับเขาอ่ะลูกมา
มามามา
อ๋อรูปพี่หนุ่มโถ่เอ้ย
ไม่ปวดฉี่ไม่ฉี่แล้วอยากดูรูปกันก่อน
ปวดฉี่ไปฉี่ก่อนไปอีกนานเลย
เดี๋ยวนะขอขอดูรูปก่อน
จริง ๆ
เออ กูรู้ว่าเน็ตมันช้าแต่ว่าขอดูหน่อย
พี่บีทำนานๆเลยพี่
เออโอ้ยทำไมมึงอยากเห็นอยากงูน้ำเขาเนาะเฮ้ย
ก็น้องอยากรู้น้องก็เป็นสมาชิก
ไม่คนเนี้ยทุกรุ่นน่ะซื้อมือถือ
อันไหนหลอดไฟ
ซื้อมือถือรุ่นไหนก็ไม่เคยใช้งานได้ปกติหรอก
จริง ตั้งแต่สิบห้า
ตั้งแต่เออสิบห้า Pro Max ก็ตัว secret จริงอะนะกล้องซูมไม่ได้อะไรก็ไม่รู้
อันนี้ก็เป็น
เห็นไหม
ขับรถเข็นมา
นานจังวะสี่เจ็ด
ยอม
โอ้กูใจสิขาดดิ
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยจับหามกันออกสื่อได้ไง
ใครจับเต็มเบ้าเลยเย็บไอ้เฮีย
เอาผีเสื้อกูอยู่ไหนอะ
อ้าวมันไปถอดเสื้อให้
ยากจังวะจะผีเสื้อ
สัน เจสัน
ว้า เออ connection หรือคอนเนตโต้
Oh shit I have hair.
โอ้โห
ไม่หรือหรือว่าหรือว่าเพราะว่ามันทำมืออย่างนี้ด้วยมันเลยคิดว่าเป็นอยากอยากโชว์กล้ามมันก็เลยให้กล้ามอย่าง
เป็กเหรอ
ไม่ฉันใส่เสื้อ
เดียวอ่ะ
เออ
เอ้า
น้องเสียงอะไรครับ
อืม เสียงห้องเต้
เอ้า
เย้เออ
ใส่กระโปรง
ไอตาลมาดิเผื่อไอตาลมันจะเข้าล็อกกว่า
ไม่เห็นตามเลย
เอาเป็นผีเสื้อไอตาลนะ
เออ
เออเนี่ยให้มันเห็นตัวชัดๆเรียบร้อยละโดนละ
เอาไหนอะ
เนี่ยเดี๋ยวดูรูปพี่บีเขา
อุ้ย
ถ้าไปโดนไปโดนพิธีทำไงนะทีเนี้ย
ไอดีใส่ชุดผีเสื้ออยู่
เฮ้ยทำไมเวลามีเสื้ออ่ะ
แล้วพี่หนุ่มทำไมเป็นคนเดียวที่ไม่มีเสื้อ
เดี๋ยวนะ เออ มีเสื้ออย่างนี้แล้วมัน
หรือว่าผมไม่เหมือนผู้หญิงหรอ
ไม่ มึงอ่ะมึง
พี่หนุ่มเหมือนกระเทยเหรอ
ถ้ามึงว่าไม่ว่ามึงไม่เหมือนผู้หญิงอ่ะ มึงดูพี่หนุ่มเหมือนมากพี่หนุ่มเหมือนมาก
เหมือนมากเลยมั้ง
เหมือนมากมั้งตั้งนานแล้วมึงดูของพี่หนุ่ม
เล่นอยู่คนเดียวเลย
ดีดี
ก็เหี้ยเลย
แล้วมึงแล้วอุบาทมาก
เข้าไป เข้าไปนั้นเลย
จากจากแบบเนี้ย
ไหนวิชัยมาดิ
เอาไปนุ่มอย่างจังไรอ่ะ
แต่เขาทำสะดือเหมือนของจริงเลยนะ
ชิบหาย
ไหนไหนลองดูสะ
ชิบหาย
ไหนมึงมึงสะดือเหมือนของจริงเลยอ่ะ
มีมีขนด้วย
เนี่ย
เออโดนขนให้ด้วยเออแล้วไหนๆก็เขาก็เล่นด้วยแล้วก็เล่นของเขาหน่อยอ่ะ
เอาปะ
อย่ามากอดอก
อ่ะอ่ะ
พอแล้วแบตจะหมด
อ้าว
เอา
ไหนลองทำท่าเอียงแบบพี่หนุ่มดิเผื่อว่ามันจะ
เออนี่ทำอย่างนี้เออ
เออ
เขาให้ทำอะไรก็ทำไม่เลย
โอ้ เออ
โอ้ย
ไม่แน่นะถ้าเอาแขนยื่นออกมาเนี่ยมันจะมันอาจจะใส่เสื้อให้ก็ได้
ไม่วะ
เออ
เออ
พี่ต้องเอาแขน
เสื้อ
อาจจะเห็นแขน
ออกมาป่ะ
เฮ้ย
ไอ้ตันมาดื้อ
พอพอเออพอเอามือออกมันมันเป็นอ่ะ
เออว่าเดี๋ยวมันต้องกางแขนเหรอ
มึงน้องเปลี่ยนสีเอ
เฮ้ยแต่สะดือเหมือนอีกแล้วอ่ะใช่ไม่สะดือเหมือนอีกแล้วอ่ะ
อ
จริงเหรอเนี่ย
มาดิ
แต่ว่าล้วงกระเป๋ากางเกงให้กูเองตลอดเลย
เนี่ยผมลองกางแขนตรงนี้พี่
โห
มึงยังจะก้มหน้าอีกเหรอกูว่าผิดพลาดแล้วมั้งเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
เออแต่แปลกนะถ้าแต่ยื่นแขนข้างเดียวได้
ถ้าถ้าถ้ายื่นแขนออกไปถ้าได้ จะได้เสื้อสีฟ้าแสดงว่าโอเคทริคมันอยู่ตรงนี้แล้ว
อุ้ยไอ้แฟนส่งอะไรมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดก่อนกล้องอัดอยู่
เอ้ย
หรือส่งรูปทะลึ่งมาอีก กูต้องคุมผ้าห่มดู
เออมา
เออได้
ไอตาลได้จริงว่ะ
ขาวมากไอ้ดอกขาวจั๊วเลย
ดีจังอะ
ผมว่าถ้าทำแบบเนี้ย มีกล้ามไหมสัน
เออใช่
เออ
แล้วผมจะได้ไหมถ้าผมทำมือต้องกลางเหรอ
อาฮอตอยากอาฮอตอยากลองอีกแล้วตาย
ต้องกลางเหรอต้องกลางอย่างนี้ให้ได้ใช่ปะต้องเอาให้ได้วันเนี้ย
โอ้ย
ยื่นไปจับไหล่พี่หนุ่มเออจับข้างเดียวมืออีกมือนึงเท้าใส่เอวก็ได้เออโทรศัพท์กูจะแย่อยู่แล้ว
ที่จริง มันแบตมีปะเนอะ
มี
เออ มีป้าเหนอะ
มีปะเนอะ
เออเออฮันเนอร์
คนที่ไหนอะ
เหมือนเดิมฮอต
เอ้ยทำไมครับเป็น
เสื้อดำว่ะ
เสื้อไม่ได้ไงเสื้อดำ
ไม่ได้อ่ะ
จบไม่ต้องเล่นกับเขา
อาจจะแบบงงๆอะเป็นเสื้อดำหรือเปล่า
เออ
ฮอตยังดูเป็นผู้ชาย
เออ ยังเท่อยู่เลย
บอกบอกเลยไอ้ไข่ไม่ได้เล่นของเขาหรอก ไม่ได้ใส่หรอก
สมน้ำหน้า ไปไปไปไอ้ไข่อะอดเล่นกับเพื่อน อดจับไข่วิชัยไปดิ
เอ้า